แผนกแผนการและการลงทุนแขวงจำปาสักร่วมกับธนาคารโลกประจำสปป.ลาว จัดการประชุมเผยแพร่เศรษฐกิจต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในสปป.ลาว ในการนี้ครับผู้แทนจากธนาคารโลกเปิดเผยรายงานผลการสำรวจเศรษฐกิจของสปป.ลาว จากเดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน 2024 ว่าจากสถานการณ์เงินเฟ้อที่สูงขึ้น การอ่อนค่าของค่าเงินกีบ และการปรับค่าแรงเพียงเล็กน้อย เฉลี่ยเพิ่มขึ้น8%จากเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมที่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ส่งผลให้แรงงานส่วนใหญ่ย้ายไปทำงานในต่างประเทศเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ที่มีอัตราการเคลื่อนย้ายแรงงานจาก73%ในปี 2023 เพิ่มขึ้นเป็น93%ในปี 2024 ซึ่งมีอัตราสูงกว่าก่อนการแพร่ระบาดโควิด-19 โดยเหตุผลหลักที่แรงงานส่วนใหญ่ข้ามไปทำงานในต่างประเทศ เพราะต้องการหาค่าจ้างที่สูงและโอกาสการจ้างงานที่ดีกว่า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์